สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ ทุกท่าน สำหรับเช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่รัฐบาล แปดสามศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ทั้งตัวตดตัวตรงนะครับ แล้วเมื่อคืนนี้ก็มาเบิ้ลหวยลาวพัฒนาเก้าหกตรงๆนะครับ ก็ทางแฟนคลับ ลายไส้ตรงนั้นก็ มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะครับก็เช้านี้เราจะขึ้นไปทำบุญที่วัดป่าภูแม่ฮาว ครับแล้วก็หลังจากเสร็จจากทำบุญนะครับเราจะไปเซอร์ไพรส์ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่รับโชคเมื่อคืนนี้ เก้าหกปังปังเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ ก็หลังจาก วันนี้นะครับ เราจะขึ้นไปทำบุญ ที่วัดป่าภูแม่ฮาว เสร็จแล้วเราจะไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับที่มีโชคลาภก้อนโตนะครับวันนี้จะเป็นใคร เราจะต้องไปติดตามดู ก่อน ก่อนจะไปเราจะต้อง ไปทำบุญซะก่อนนะครับตอนนี้เตรียมของ ที่จะไปขึ้นไปทำบุญ ครับตอนนี้ก็ กระเช้าลอยฟ้านะครับก็ กำลังจะ ลงมาแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนนะครับไป ทำบุญตักบาตรถวายอาหาร พระข้างบนนะครับ ขึ้นไป ก็บรรยากาศนะครับวัดป่าภูแม่ฮาว ก็ขอเรียนเชิญแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่อยากจะมาร่วมทำบุญ ด้วยตนเองนะครับทางเราก็ยินดี นำพานะครับ สำหรับสายบุญ ขณะนี้กระเช้าลอยฟ้านะครับก็กำลังจะขึ้นไป ข้างบนนะครับ เรามาดูบรรยากาศข้างบนครับ และเราขึ้นไป บรรยากาศข้างวัดนะครับ อากาศเย็นหนาวมากครับที่ กกตูมแล้วก็ภูหลวง แม้กระทั่งที่วัดป่าภูแม่ฮาวนะครับที่เราจะขึ้นไปทำบุญถวายอาหาร พระวันนี้ ก็ขออภัยกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ไม่ลงคลิปให้โชคลาภ งวดเมื่อคืนนี้นะครับ สองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ แต่ก็อย่างที่เคยลงคลิปเอาไว้นะครับ เลขมงคลท่านอาจารย์ภูหลวงยังไม่สายนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทำบุญก็ขอให้ทำบุญไปก่อน เข้ามาชม เข้ามา ชมดูเพื่อความเพลิดเพลินไปก่อน เรามาดูบรรยากาศนะครับวันนี้ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ก็ทำให้ ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกนะครับ ก็บรรยากาศ ก็ ไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่นะครับ ยัง มืด ครับ แต่ความมืดความหนาวไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นอุปสรรค ของทีมงานเรานะครับ จะต้องขึ้นไปทำบุญ เพราะนั้นเราเน้นบุญเป็นหลักนะครับ นี่เราก็จะขึ้นไป ข้างบนนะครับ เพื่อถวายอาหาร พระวัดป่าภูมิฮาว ดูวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับบรรยากาศ อากาศนี้โอ้โหสุดยอดนะครับ หา อากาศดีๆแบบนี้ค่อนข้างยาก แต่มาเพื่อ ทำบุญนะครับมาเพื่อใจกุศลทางทีมงานบ่าวฟ้ากกตูมก็ยินดีต้อนรับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ หลังจากมีโชคมีลาภไปแล้วก็ยินดีนะครับทักมาไลน์สายตรง นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้โอ้โหรับกันทั่วหน้านะครับไลน์สายตรง แต่วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์นะครับแต่เป็นใครไม่ทราบนะครับแต่ว่าเยอะ ทั้งพี่น้องชาวอุบลนะครับ น้องมุกดาหารนะครับ ก็หลายพื้นที่นะครับเพราะเมื่อคืนนี้มันฝนตกทั่วฟ้านะครับสำหรับลายสายตรง หลังจากทำบุญเสร็จเราจะต้องไปเซอร์ไพรส์ แฟนคลับ เอฟ ซี เราไปถวายอาหารพระ ที่วัด ป่าภูมิฮาวก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ครับหลังจาก ถึงแล้วก็เราก็จะ เดินไปที่ถ้ำนะครับที่พระท่านฉัน เราจะพาเดิน ไปที่กุฏินะครับ ครับสำหรับวันนี้เรามาตักบาตร ที่วัดโดยตรงนะ มาถวายอาหาร วัดป่าภูไม้ฮาวนะ
แต่มันไม่แล้วมันหมักหมมอยู่ในจิตเนี่ยค้างคาอยู่ในจิตเนี่ย เดี๋ยวก็ปรุงแต่งขึ้นมาเดี๋ยวก็วุ่นวายขึ้นมาเนี่ย วุ่นวายขึ้นมา ข้างในยังไม่พออีกเที่ยวไประบายออกไปข้างนอก นี่โลกสังคมมันถึงวุ่นวายนะเดี๋ยวนี้นะ เพราะมันไม่รู้จักรักษาจิตนี่แหละ แต่ทำตามพระเจ้าสอนนี่มันสงบร่มเย็นเลยนะ พอใจเราสงบร่มเย็นทำอะไรมันก็ทำสบายๆอ่ะ ทำแล้วก็แล้วไปทำแล้วแล้วไปอะไรควรทำก็ทำทำแล้วแล้วไปอยู่นั่นน่ะ ทำอะไรก็ข้างใน ข้างใน มีสติ รู้ตัว ทำแบบ ทำเพื่อ เราเห็นประโยชน์มัน มันเป็นสิ่งควรทำ ไม่ใช่เอาเราไปทำนะ ทำแล้วก็มีเรา มีคนเห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ย ถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็ต้องนึกว่าเราดีเราเก่ง บ้า เดี๋ยวนี้ทิโตไม่ได้มาทิโต พอสึกออกไปแล้วบอกว่าเออแอบดูตัวดูนั้นบ่อยๆนะครับ วันหนึ่งมาหาอะไรกัน ผมแอบดูมัน สุดท้ายไอ้ตัวแอบดูนี่มันก็ไม่ได้มีอะไรว่าอย่างนั้น
ครับหลังจาก ทำบุญด้วยการถวายอาหาร พระอาจารย์แล้วก็ พระลูกวัดที่วัดป่าภูมิฮาวนะครับ หลังจากมีโชคลาภ ควบนะครับ สามตัวโต๊ด รัฐบาลแล้วก็สามสองตัวตรงรัฐบาล แล้วก็มา สองตัวตรงลาวพัฒนาเมื่อคืน ก็ตามสัญญาแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเราจะทำบุญ เพื่อเสริมบุญบารมี ให้แก่ ให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเอง เพื่อแผ่ไปถึง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราก็ เสร็จภารกิจนะครับ ในการทำบุญตักบาตรเช้านี้ เราก็จะไปเซอร์ไพรส์ ครับผมสวัสดีครับผมดาบฟ้าครับ ก็แม่ชีก็รู้จักหลายท่านนะครับอยู่ในวัดนี้เคยเป็น เคยถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านมานานนะครับก็ยังศรัทธาและมีความเชื่อมั่นใน บาปบุญคุณโทษนะครับ เพราะนั้นเรายึดมั่นในกุศลผลบุญ ครับ เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับทีมงานช่องของเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชม ในโอกาสต่อๆไป เราจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศทิว สวยๆสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับป้านาสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เอามะขามหวานมาทำบุญ <laughs> ถวายครับผมเดี๋ยวชมวิว ครับเดี๋ยวให้มัน อ่าสวยๆได้เยอะๆแล้วค่อยมาใหม่ครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศวิวสวยๆซะก่อนนะครับวันนี้ก่อนที่จะลงไปเซอร์ไพรส์ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเราจะไม่บอกว่าไปที่ไหน เพราะว่าสองตัวตรง เม็ดเดียวตัวเดียวลาวพัฒนานะครับเมื่อคืนนี้ เราจะพาให้ท่านผู้ชมมาดู วิวสวยๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเซอร์ไพรส์ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับจะเป็นใครไม่บอกนะครับ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ขอให้กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ก็เผื่อแผ่ให้ท่านทั้งหลายที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดี